สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิว วันนี้ครับพี่ตีจัดมาให้อีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX6R นะครับรถคันนี้มาในปี 2019 เลขไมล์วิ่งเพียง 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวอีกแล้วนะฮะและที่สำคัญคันนี้สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับเพื่อนๆอยากทราบว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนมาชมเลยดีกว่ามา ใครชอบเลขไมล์น้อยมาคันนี้นี่เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งเพียง 9,307 กิโลเมตรแท้นะครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะกุญแจให้มาครบ2ดอกแบบนี้เลยแผงคอบนเดิมสวยนะครับหัวโช้คเดิมนะครับไม่มีรอยนะฮะให้ดูกันเลยครับนี่ไล่มาประกับไฟฟ้าเดิมครับตรงสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมคันนี้มีการ์ดแฮนด์แต่งด้วยนะครับ มือคลัตช์เดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะฮะแล้วก็มือเบรกด้วยเช่นเดียวกันครับเป็นแบบก้านเหรียญเช่นเดียวกันไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มีการ์ดแฮนด์ฝั่งขวามาด้วยประกับคันเร่งตัวสือไม่มีเรือนรางนะฮะน็อตเดิมทุกตัวนะครับสีถังเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังน้ำมันนะครับสวยไม่มีรอยนะฮะสวยใสจริงๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยเบาะนั่งเดิมสวยครับรวมถึงเบาะตอนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีฉีกขาดนะฮะนี่ให้ดูได้เลยครับด้านหน้า ครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นชิวหน้านะครับ โหนกทรงสูงนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ครับกระจกมองข้างเดิมครบโคมไฟหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยหินนะฮะทั้งซ้ายและขวาไล่ไปนะฮะ กระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าแน่นอนบังโคลนด้านหน้าครับไม่มีแตกร้าว นะครับยางหน้าเดิมนะครับติดรถมาเลยนะฮะขอบล้อด้านหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆเห็นไหมครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินนะครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับชุดหม้อน้ำเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมครับรวมถึงคอท่อด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบรอยกระแทกด้านหน้าเพราะคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับอกล่างด้านหน้าครับแนบสนิทชิดทุกจุดน็อตเดิมทุกตัวสติ๊กเกอร์เดิมนะครับไม่มีฉีกขาด นะครับดูกันได้เลยนะครับแผงหม้อน้ำด้านหลังนะฮะดูครับเรียงตัวสวยงามมาก นะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวแน่นอน พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังก็ไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Leovince นะครับมาเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน ตัวปลายท่อที่เป็นคาร์บอนแท้นะครับเป็นแบบ slip-on รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นยังไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็วรอบเครื่อง นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่ง นะโอเค นะฮะเครื่องยนต์ผ่านคันนี้นะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างจานเบรกหลังเต็มนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลังครับสติ๊กเกอร์ครบไม่ถลอกไม่มีดุ้นนะฮะ ท้ายสั้นแต่งครับพับเก็บได้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับเป็นแบบไฟ LED แบบนี้ไฟท้ายเดิมนะครับบั้นท้ายเดิมศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวเพราะรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะมา ฝั่งซ้ายยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสเตอร์ขาวใสน็อตเดิมขาวนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะครับสติ๊กเกอร์เต็ม นะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็แคมเครื่องฝั่งซ้ายเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับ แฟริ่งฝั่งซ้ายก็ไม่มีตำหนิ ไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีแทบไม่มีรอยข่วนเลยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับคอท่อสวย หน้าเครื่องแห้งเดิมนะครับไม่มีหยดเยิ้มไม่มีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับ แล้วก็จานเบรกด้านหน้านะครับเป็นแค่รอยจริงๆนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะฮะเอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX6R คันนี้ครับต้องบอกเลยว่านี่คือรถที่เราตั้งใจนะครับคัดมาพิเศษคัดมาอย่างดีใครหารถสภาพป้ายแดงเลขไมล์แท้นะครับพร้อมกับ warranty ที่คุณต้องประทับใจต้องมา Thundersuperbike พระราม 5 เท่านั้นนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ